หวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคนนะครับ กับชาวเหมืองสุภาพอีกแล้ว Minecraft นะครับหวัดดีครับฟู ตอนนี้เราอยู่กันที่ part ที่เจ็ดแล้วนะครับ เพราะว่า part ที่หกเรา โอ้โห บอกเลยว่าก็จะเดินทางไปถึงนู่น ตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงเขตบ้านแล้วนะครับ เดินทางแบบทรหดจัด เพื่อจะไปตามล่าของที่เราวอนจัดเลยนะครับ กลับบ้านมา โอเค very good ทีนี้แหละ สบายแล้ว แต่ไม่สบายเลยตอนนี้ฝนตกนะครับ ตากฝนมากๆ เดี๋ยวจะไม่สบาย เออเตียงของใครวะ <laughs> เอาคืนก่อนนี้ไหม ไม่รู้ เอาคืนไปก่อนแล้วกัน เอาบ้านนี้มันก็มีเตียงอยู่แล้ว เอาบ้านนี้ก็มีอยู่แล้ว มีของไหมเอ้ยดีดีดีมีของด้วย ไปเตียงคู่ไปเลย <laughs> เออ เอารวมไว้ในนี้ก่อนแล้วกัน ไอ้ของพวกเนี้ย ดีเลย เอ้ย เอากลับบ้านดีกว่า เปลี่ยนใจ thank you respawn point set โหกว่าจะได้กลับบ้าน โคตรทรหดเลย เส้นทางนี่แบบ เจออะไรมาเยอะเหมือนกันอะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากัน กลับมาบ้านละ เราต้องทำกล่องเก็บของแล้วอะ อ้าว ไปไหนแล้วเนี่ย เล่นลงมาข้างล่างเลย ก็ต้องใช้กล่องเก็บของ เฮ้ยพี่ ขอโต๊ะใหม่ดิ ขี้เกียจขึ้น ตรงนี้เลยเหรอ ไม่ค่อย make sense เลยวะ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ฝนตกหนักซะเหลือเกิน จัดไปสองกล่องเบิ่มๆ ทีนี้ก็เอาของที่ได้มาจากการเดินทางใส่ไว้ พวกอาหารเนี่ยเอาไว้เนี่ยแหละ เออ เนาะ ไอ้นี่มันเอาไปทำอะไรได้วะ ปลูกยังไงวะ อ๋อ เฮ้ย วางอย่างนี้เหรอ โอเค โอเค เมื่อกี้ถ้า ถ้า ถ้าเรา เฮ้ย มันงอกอ่ะ งอกไวมากเลย เฮ้ย แต่สวยนะ ผมชอบ รอมันงอก อ๋อ มันปลูกอย่างนี้ได้เลยเนาะ ดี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  งั้นเก็บไว้ เจออะไรมาเยอะเหมือนกัน เกือบครบ แต่ไม่ครบ ก็ต้องใช้ต้น jungle เนี่ย ช่วงนี้แหละฝนตก โห บอกเลย งอกไวมาก เอามันมาไว้ เราไม่รู้นะว่าถ้ามันโตมามันจะหันหน้าไปทางไหน ถ้าดูจากทิศ อันนี้คือทิศอะไรเอ่ย มันไม่ใช่ดูไม่ได้วะ จำได้ว่าทิศนี้เป็นทิศตะวันออก ฝั่งขวาตะวันตก ก็ต้องปลูกทิศตะวันออก เอาไว้บังแดดให้พวกนี้ จัดไปเลยตรงนี้หนึ่งต้น โอเค ก็รอให้มันโต แล้วก็อีกต้นหนึ่งเอาไว้ทำพันธุ์ เอาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันเนาะ ห่างๆออกมาหน่อย ปักไปเลย แล้วก็พวกสน ต้นสนนี้มันสวยนะ เอาจริง ปลูกไป ปลูกไป ปลูก ริมทางเดินตรงนี้ ปลูก แล้วก็ปลูก โอเค ขยายพันธุ์ รีแลก อันนี้เป็นดอกไม้เนาะ ดอกไม้ เอาไว้ตามทางเดินแล้วกัน เดี๋ยวจะใช้ค่อยเด็ด ไม่รู้ว่ามันขยายพันธุ์ได้เปล่านะ ไอ้ต้นแบบเนี้ย เออ นี่ด้วย <laughs> เอามาจากป่าหิมะ ต้นไผ่ ปลูกคู่กันไป แต่มันจำกัดความสูงไม่ได้นะ ต้องไปหาอุปกรณ์มา ใจจริงก็อยากให้มันแบบเตี้ยๆหน่อย เพราะว่าถ้ามันสูงเกินไปแม่งรก ตรงนี้เป็นป่าไผ่ไปเลย <laughs> นักเลงป่าไผ่ โอเค เหมือนชูการ์เคนเราจะไม่ได้เอามาด้วยวะ แต่คงคิดว่าหาง่ายๆอยู่แหละ ไม่ยากเท่าไหร่ เอาละ มาทำหน้าที่เราต่อ เฮ้ยพวกมึงไงหิวเปล่าไอ้น้อง หิวใช่ไหม เดี๋ยวป้อนให้ ลืมไปเลย ไม่อยู่บ้านหลายวัน ไม่มีใครมาดูแลเลยวะ อ้าว ได้ข้าวไม่ได้เมล็ดหรอ ได้นี่วะไปอยู่มุมสุด <laughs> ไอ้พวกนี้มันวอน ฟ้าผ่าวะ ใครมันเล่นโทรศัพท์แถวนี้วะ เฮ้ย อีกแล้ว ไอ้นี่เนี่ยมันดูหนังโป๊อะ ดูหนังโป๊ตอนฝนตก ระวังฟ้าผ่าห่ำนะครับทุกคน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย พวกหาเรื่องวะ เฮ้ย มันยิงไก่ผม โอ้ เชี่ย ได้เลยเพื่อน ของกูครบไม่กลัวหรอกไอ้น้อง เอาเวนไปทิ้งของอีก เชี่ยละ หลบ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  ผมมีสองตัว เฮ้ย ไม่ได้ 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 เข้าบ้านก่อน เดี๋ยวงานงอก โอ้ย แม่งเดือดจริงว่ะข้างนอก monster เกิด ไอ้เชี่ยมันฆ่าไก่เรา ไอ้พวกนี้มันหิวไก่วะ ต้องมีเนื้อนะที่จริงอะ มาต่อ โอ้ยเฮียแม่งของตีบวกเลยวะ เอาอะไรไปสู้วะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีมานี่หน่อย มามานี่มานี่ เข้ามาหน้าบ้านนี่ ไปไหนละ มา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  โอเค checkpoint เรา โอ้โหกว่าจะแดกอิ่ม ชิลไปหลายวันเลย ยังไม่ได้ทำอาหารเตรียมมาเลย ไปไหนแล้วเฮ้ยมานี่ดิ จะดักตีหน้าบ้านนะ ได้ยินแต่เสียงวะตัวหาย อ๋ออยู่นี่ไงมาเลยมาเลยมานี่ โหยิงแรงมาก เนี่ยดูดินี่ขนาดใส่เกราะครบนะเนี่ย เลือดไหลเป็นน้ำเลย อุ้ย เกือบตายเชี่ย <laughs> เลือดเหลือหลอดนึงพี่น้อง เติมดิ เป็นไงล่ะเดือดไหมล่ะ hardcore บอกเลยผมไม่อยากเจอกับไอ้ตั้นก็เพราะงี้แหละ แม่งเล่นซะโอ้โหเลือดเกือบหมดตัวตาย นี่แค่ตัวเดียวนะทั้งสองตัวนี้ไม่อยากนึกภาพเลย แต่มันก็มืดแล้วแหละควรนอน ไม่เอายังไม่นอนขอเก็บไอ้เหี้ยนี่ก่อน แค้นว่ะ อยู่ของเราดีๆ มา welcome ไปไหนแล้ววะ welcome welcome ไอ้เหี้ยหาย เฮ้ย ไปไหนมึงวะอ๋อเจอละ อุ้ยโดนวะ เลือดกำลังเต็มหลอดเลยเมื่อกี้มานี่มานี่ มาใกล้ๆนี่ ใกล้ๆมือใกล้ๆตีนน่ะ <laughs> โอ้โหโคตรถึก เฮ้ยเฮ้ยอีกเม็ดเดียวตายแล้วเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ให้จบ โอ้ผมตีมันไปหลายทีมันยังไม่ตายเลย ไอ้เชี่ยโคตรถึกอะ <laughs> monster บ้าอะไรวะเนี่ย มันต้องมีโล่แล้วแหละ สปอนเซอร์โล่ต้องเข้า ZENZEN แท็กติก มัน craft ไงวะโล่ อ๋อ อย่างนี้เหรอ โห โดนยิงจะพุนเลย มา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 ใหม่ เออ เฮ้ย หลบก่อน โล่กันได้เปล่าวะ ไม่รู้ว่าจะกันได้แค่ไหนนะ เฮียลุ้นว่ะ ไปนู่นแล้ว เอาไปว่านอนในเช้าดีกว่าวะ เดือดบอกเลย เฮ้ย มาแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยวพวกมึงโดนแดดประเทศไทยแน่ มาเลย มาเลย <laughs> ยิงไม่เข้าหรอก ไงสวัสดีพี่สอง ว้าย ไอเด็กเป็ด ต้นไม้เริ่มโตแล้วครับ เอ้าโห มันโตแค่เนี้ย บัดซบ เยี่ยมเลยพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นตรงโน้นเหรอ อ้าวเวน งั้นเราดูผิดทิศได้ดิ ตะวันออก ตะวันตก <laughs> เล่นมาตั้งนานลืมได้ไง งั้น ตัดต้นนี้ทิ้งไปเลยแล้วกัน ดีด้วย จะได้ ต้นไม้เยอะๆหน่อย เอ้ย จะ จะได้ผลผลิตเยอะหน่อย ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่แหละดีเลย เฮ้ย แต่มันเตี้ยไปอ่ะ อยากให้มันสูงอะเนี่ย แย่ว่ะ โตมาเท่านี้ก็ตัดเลยกัน อะไรเสียงใครฟู่แถวนี้ฟู่ฟู่ ไอ้พวกวัยรุ่น FiveM วัยรุ่น FiveM นะครับ กระฟู่ฟู่ ใครเป็นเจ้าของแบรนด์พวกแปรงสีฟันหรือว่ายาดับกลิ่นปากก็เข้าได้นะ เออ จะได้หอมเลย ฟู ลมหายใจสดชื่น ด้วยไมมิ้น ฟู <laughs> โฆษณาใหม่ไมมิ้น ไอ้เหี้ยกูเห็นภาพเลย <laughs> เอาไว้รุ่น FiveM ไปเป็นพรีเซนเตอร์ สวัสดีครับฟู แค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ย ลมมาแรงๆ <laughs> ลมแบบ โบกโบยมาเชียว โอ้โห ใช้วัตถุดิบไปเยอะ ไม่โตยังไม่พอ เสียงานเลย เมื่อกี้มันยิงไก่แล้วตายไปตัวหนึ่งวะ มามามาลูก ขยายพันธุ์เพิ่มเลย โตโตได้แล้วพวกมึงอะ <laughs> อยู่นานเกินไปแล้ว ต่อไปก็คิวหมู มาแดกไส้พวกเวน โอเคดีมาก ตัวอื่นไม่ต้องไปใจดีกับมัน ต่อไปก็ไอ้พวกแกะ กำแดะ ข้าวยังไม่พอใช้เยอะมาก เอาละตามนี้ก่อน ไอ้พวกกำแดะ หิวไหมพวกมึงอะแดกไป แดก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 ไป แดกไปกระโดดให้อาหารกลางอากาศโคตรเท่เลยวะ <laughs> แดก หิวกันไหมล่ะพวกมึง พวกมึงด้วย แดกแดกไปเพื่อผลผลิต นี่คือการปั๊มผลผลิตนะครับ เออ รักกันให้มากๆเอ้ยนี่มันแตกฝูงอ่ะ อ๋อกินอิ่มแล้ว <laughs> มารอผลผลิตกัน ต้นไม้นี่ใช้เยอะ เดี๋ยวดูแล้วเราน่าจะได้ฆ่าแกะก่อนนะเพราะว่าแกะแม่งเยอะเกินแล้ว มาเชือดเป็นอาหารเลย แล้วเดี๋ยวจะต้องไป หาที่ทำธนูแล้ว เฮ้ยแต่พ่อค้ามาพอดีเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีของมีของจะซื้อ เฮ้ยพี่พี่พี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้โหแล้วต้น jungle sapling ได้สองอัน มันมาทุกที่เลยวะ มีอะไรขายปะดูดิ เออพอซอ มีแต่ดอกไม้วะ ไม่ได้อยากได้เลยเฮ้ยพวกมึงอะ ฮะ ซื้อของเลยฟู emerald แลกกับ ไม่ไม่เอา เฮ้ยไอพวกนี้ได้อยู่วะหนังวัวปั๊มได้เลย ได้เลยเนี่ย ปั๊มได้ดีไม่ต้องหาขุดละ ต้องไปหาตัวอื่นก่อน สวัสดีพ่อ โหพอกันเลยเหมือนกันหมด พวกมึงนี้ปั๊มกันมาหรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้เชี่ยทั้งตระกูลแม่งเอาของเดียวเหมือนกันหมดเลย ไอ้พวกนี้มันตระกูลช่างตีเหล็ก แห่งยอดเขาซากุระ <laughs> แล้วลูกพี่มึงออกกันยังไงวะเนี่ย <laughs> มึงออกกันยังไงวะโอ้โหบ้านอย่างรกอะพี่ ไม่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 กูไม่คบค้าสมาคมกับมึงละ ไปหาเจ้าอื่นก็ได้วะ เออ หวัดดีหวัดดีเอาไม่เอาเหรอ ไอพ่อค้าเฮียนี่ stranger พ่อค้าหนังหมา ไอ้นี่เอาไม้แรกไอ้เฮียนี่ปั๊มได้นะเนี่ย แลกธนูอะ เฮ้ยเหมาะเหมาะเหมาะเอาเอาเอา สองสาม สี่ห้า เอาห้าก่อน เผื่อแลกกับคนอื่นด้วย เออรู้แล้วพอแล้วมึงอะ เฮ้ยแต่มันเอาสติ๊กเยอะนะ เฮ้ยปั๊มปั๊มให้มันหน่อย <laughs> ปั๊มปั๊มให้มันหน่อย มันเอาเยอะว่ะ เฮ้ย ลุง ขอเพิ่มว่ะไม่พอ เอ๊ะเอาไป เอาอีกเอาอีก มามามาลุงเอาไป <laughs> ไอเชี่ยแม่งก็เปลืองอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สติ๊กอีกคู่หนึ่งเหรอ อ่ะอีกคู่หนึ่ง เฮ้ยไปไหนเราลุงรอด้วย ไม่เอาแล้วเหรอของเต็ม อ๋อมันอัพเวล เออดีเลยแบบแลกธนูได้วะ เอามาคู่หนึ่งขี้เกียจไปหามอนวะ โอเคหมดละ เฮ้ยกลับบ้านแล้วเว้ย thank you อ่ะ ประเดิมแม่งก่อนเลย <laughs> ไอเชี่ยได้ achievement ด้วย ไอ้ต้นไม้ที่เราตัดไปมันก็ยังไม่หมดนะครับ มันเหลือต้นอะไรไว้ข้างบนบ่ ไอ้เหี้ยแม่งต้นมันเป็นเยอะ เรายังตัดไม่หมดวะ เดี๋ยวต้องเสริมบันไดขึ้นไป คิดว่าจะทำอะไรวะลืมเลย ถางให้หมด แล้วกัน ขึ้นไปถางมัน ไม่งั้นไม่ได้ของ แย่เลยมันยังเหลืออยู่นี่เองโอ้โหว่าแล้ว ให้มันหล่นๆไป อ่าได้ละเออครบ เฮ้ยพวกมึงอ่ะร้อนไหม กูบอกแล้วว่าแดดประเทศไทยแม่งสุดๆเลยวะ ใช้ตรงนี้หนึ่งต้น จัดไปเอาเชี่ยวางผิด ได้ละคู่หนึ่ง สี่สองคู่เลยสี่ต้นสองคู่ แล้วก็ ต้นอื่นก็ยังไม่โตเนาะ อืม เอาละผมก็เริ่มเหนื่อยแล้วที่จะแคส ก็เดี๋ยวพักก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน part ที่แปดเนาะวันนี้ part ที่เจ็ดแล้วนะครับไปแล้วทุกคน อ่า daylight กด ไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนอน เข้าบ้านนอนเลย <laughs> เข้าบ้านนอนเข้าบ้านนอน เออดูพระอาทิตย์ตกดินเว้ย ลุกนั่งลุกนั่ง ออกกำลังกายก่อนนอน สุขภาพจะได้แข็งแรง เอ้าเฮ้ย <laughs> เฮ้ยฝากเพจ core two zenzen ด้วยครับทุกคน ขายของขายของ ก็วันนี้มีอัปเดตมานะครับ สำหรับคนที่ เอ่อยังไงอะ ยังใช้ เอ็ม ที เอ หนึ่งจุดห้าจุดเก้า อยู่ วันนี้อัปเดตเป็น เอ็ม ที เอ หนึ่งจุดหก ได้แล้วนะครับ ก็คลิปอัพลงไปแล้ว แล้ว ทำตามได้เลยนะครับทุกคน ฝากด้วยฝากด้วยฝากเพจหน่อยเออ อันนี้แค่จนเหนื่อย เบรกแล้วเว้ย ไปทุกคนเจอกัน part ที่แปดนะครับ วันนี้ part ที่เจ็ดขอลาเพียงแค่นี้ไปละ หมดไฟอ่ะ bye เจอกันเจอกัน